โย่ตอนนี้อยู่ที่ Sky Shop สนามบินฮาเนดะครับ จะพามากด gashapon ไรเดอร์ชินคาเมนไรเดอร์กันดีกว่า
เฮนชิน RiderAuto TV
นี่เลยอันนี้เป็นพวงกุญแจ อยากได้มาก อยากได้อันเนี้ย อันเนี้ยสวยช็อกเกอร์ก็สวยนะ อันเนี้ยกิกกี้เนี่ยก็สวย นะ จริงๆอันไหนก็สวย และสำคัญคือมัน400 เยนเอง มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เอาอะไรดีอะเลือกไม่ถูกเลย เอา อันนี้ มา400 เยน เหลือกี่ลูกอะ มา ออกมาเลย มาแล้วมาแล้วได้อะไรมา ฟ้าบ ชึบ ตึง มองเห็นป่ะ ได้เข็มขัดไซโคลน เฮ้ยจังแจ๋วแจ๋ว โอเค
ปึ๊บมาแล้วแกะมาแล้ว ว้าว หน้าตามแบบนี้เลย ฟ้าบ ปื๊บเข้าไป ชินคาเมนไรเดอร์เนี่ย5แบบที่เราเห็นที่หน้าตู้ครับ เป็นคำว่าคาเมนไรเดอร์เนาะชินคาเมนไรเดอร์ มีเข็มขัดมีโลโก้ของตัวชิน มีช็อกเกอร์กับมีกิกกี้แบบนี้ นะ ข้างหลังก็เป็นนู่นนี่นั่นว่าไปเฮ้ย มีภาษาไทยด้วย อันนี้ยืนยันว่ากดจากญี่ปุ่นแน่นอนแต่ว่าเขาเตรียมจะส่งมาขายที่ไทยด้วยครับ เฮ้ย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 นี่ตัวพวงกุญแจมันแบบนี้เลยเฮ้ยงานดีงานดีงานทำออกมาได้ดีเลย เป็นเข็มขัด ไซโคลน เข็มขัดอันใหม่เข็มขัดอันใหม่ แบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นเขียนว่า นี่เป็นเลขรุ่นเลข ลายผลิต ห้อยกระเป๋านะ ห้อยกระเป๋านักเรียนเท่โคตรไม่แน่ใจว่าในเมืองไทยเราเนี่ย จะมีให้กดหรือยังนะครับแต่ว่าหนังเข้าแล้วนะ25 พฤษภาคมนี้ไปดูกันได้เลยเพิ่งประกาศวันนี้สดๆร้อนๆครับ อันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา RiderAuto TV ด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า นะบ๊ายบาย